และดีใจดีใจ
เหมือนเดิมใช่ค่ะดีใจค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆก็ดีใจตั้งแต่ได้ไปถ่ายปกแล้วใช่ค่ะ
มากๆใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้ไปถ่ายปกก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับรางวัลก็ <laughs> ยิ่งดีใจมากๆ เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ได้นับไหมว่ามันเป็นรางวัลที่เท่าไหร่ของปีนี้เท่าไหร่ของ
โอ้โห จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆค่ะ ที่คอยช่วยโหวตให้ คอยเป็นกำลังใจในทุกๆวันเลยค่ะ
ก็เตรียมตัวเดินสายเนาะรับกันไปอีกหลายรางวัลเลยใช่ไหม
เออ <laughs> ไม่เชิงไม่เชิงแบบเกรงใจมากๆเลยค่ะ
ใช่
มันเป็นแรงบันดาลใจในการทำผลงานแบบว่าแบบแฟนๆรอดูอยู่นะแฟน่ๆรอ
ใช่ใช
support
จริงๆอันนี้มันเป็นรางวัลสุดท้ายของปีไหมหรือยังมีอีกอ๋อ
I think
แต่น่าจะใช่มั้งคะใช่
I think ของปีแล้วค่ะ ใช่
เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าเริ่มใหม่
ก็อาจจะไม่ใช่สุดท้ายใช่ไหมเพราะเรากวาดมาตลอด
อ่า
อ๋อ
ไม่ขนาดนั้นเกรงใจเกรงใจมากค่ะ
เกรงใจเกรงใจจริง
ปีทองเลยนะว่าไง ปีทอง
อยากให้เป็นทุกปีเลย
ๆอ่า
อ่ะถามถึง M MV ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
No More Blue ใช่ไหมคะ
No More Blue ใช่ไหมคะหนึ่งล้านวิวแล้ว
เย้
<laughs> แฟนๆ น่าจะเปิดฟังกัน
ปาน
ใช
วนๆๆๆใช่ป่ั่นๆเพราะว่าเรา
ปาน
ทุกคนดีใจดีใจมาก
คอย ทุกคนดีใจเพราะว่าเราคอยกันมานานมากๆค่ะตั้งแต่ซีรีส์จบเลยแล้วก็เพิ่งได้ on แบบ official สักที
ๆใช่เราได้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วย
ใน เอ็ม วี ก็หวานมากอยู่นะ
น่ารัก It's like feel vlog vlog หน่อย
น่ารั ก ใช่ไปเที่ยวกันไปเที่ยวญี่ปุ่น feel นั้น
สามอนไปเที่ยว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
หลายคนก็แบบจิ้นฟิน moment คู่ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับคุณเบคขา
อะไรนะคะ
มันได้กลับมาจิ้นฟินกันอีกครั้งหนึ่ง
คู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นเป็นที่เป็นอยู่
เป็น เป็นเหมือนเดิมนะ
ใช่เป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ
เพราะหนูก็เป็น freenbec เหมือนเดิม
ใช่
อ่ะถามถึงวันเกิดหน่อยเป็นไงบ้างคะวันเกิด พี่จองของขวัญคนแรกเลย
อยู่แล้วเป็นแบบ standard ทุกปี
ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะเป็นไงคะ
ปีนี้คือเรียกว่าโตบนเครื่องจริงๆค่ะ เพราะว่า Happy Birthday บนเครื่องกลับมาจากอเมริกา แต่ว่าทุกคนให้ความอบอุ่นและให้รู้สึกว่ามันเป็นวันที่ special มากๆ แล้วหนูดีใจกลับมาก็เจอแต่โปรเจกต์เต็มไปหมดเลยทั้งคาเฟ่ art gallery แบบบิลบอร์ด everything ก็คือรู้สึกว่า โอ้ขอบคุณขอบคุณมากๆ คือมันใจฟูใจฟูสุดๆปีนี้ยี่สิบเอ็ด
ได้ตามไปเก็บ
แล้ว
อ่า
ของขวัญค่ะ
ปีนี้ให้ผ้าพันคอค่ะ
ทำไมคะทำไมถึงเป็นผ้าพันคอ
เพราะว่ามันเราเริ่มทริปด้วยการไปเอ่ออเมริกาพอดีก็เลยไม่รู้ว่าจะหาอะไรที่เหมาะกับเขานะช่วงเวลานั้นได้ดีเท่าผ้าพันคอ
เออ
เพราะว่าอากาศหนาวมาก
ได้ใช้เลยใช่ไหม
หนาวจริง <laughs> หนาวจริงหนาวจริงแบบอเมริกาคือ
เออ
ติดลบหนึ่งค่ะหนาวมากถ่ายกันคือหูชาเลย
ติดลบ
ถูกใจไหมคะเบกกี้
แต่ว่าภาพสวยภาพสวยมากๆอ๋อถามว่าถูกใจ
ใจผ้าพันคอ
อ๋อ เราจะเลยมาถามว่าที่ไปถ่าย
นึกว่าเขาจะนึกว่าถูกถูกใจภาพหนังไหม
ที่ไป อ่าสวยค่ะสวยมากๆแล้วอุ่นอุ่นมากๆค่ะ
ปีนี้เบกกี้มีอะไรให้ตัวเองไหมคะ
ปีนี้เหรอ ไม่มีไม่มี
มีเวลาพักผ่อน
มีเวลาพักผ่อนมีรอยยิ้มให้ตัวเองเยอะๆค่ะ
ยี่สิบเอ็ดแล้วโตขึ้นยังไงบ้างลูก รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมาไหม
จริงๆ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยู่ในอายุยี่สิบยี่สิบเอ็ดสักพักแล้วหนูเหมือนอยู่แบบยี่สิบห้า <laughs> like ลืมลืมตลอดเลยค่ะว่าจริงๆ ตัวเองแค่เพิ่งยี่สิบต้นๆเองค่ะแต่ว่า แค่ have fun every day มีความสุขค่ะแล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะมากๆค่ะ
อย่างที่บอกแฟนๆมีโปรเจกต์เราได้ตามไปเก็บไปตามอะไรโปรเจกต์ไหม
ตามพอหนูไปถึงปุ๊บคือจริงๆอ่ะวันนั้นถึงเอ่อ ตี ตีสี่ค่ะตีห้าอะไรอย่างงี้แล้วก็วันต่อมาหนูก็แบบไป ไปเก็บโปรเจกต์กัน <laughs> สิบโมงเช้า กลัวว่าแบบ มันจะไม่มีเวลาแล้วเพราะวันต่อมาเขาเอ่อมีงานงานรับอื่นๆใช่ค่ะก็รีบไปเก็บอยากเก็บหมดเลย
ช่วงปีใหม่เรามีแผนไปเที่ยวไหนกันไหมเอ่ย
อ๋อไม่มี no plan เลยค่ะเพราะว่าทำงานจน จนวินาทีสุดท้ายที่จะได้วันหยุด
เหมือนเราสอง
ก็เลยคิดว่าแบบอาจจะพักผ่อน
นอนดีกว่า
เหมือนเรา
พักผ่อนกับครอบครัวดีกว่า
ใช
ช่วง่นี้ก็คือเดินสายต่างประเทศกันใช่ไหมต่อ
เอ่อปีปีหน้าจะเป็นออกกองซะส่วนใหญ่เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเริ่มถ่ายหนังแล้วก็ตอนนี้ออกกองซีรีส์อยู่
ซีรีส์แหละค่ะ
ก็คือคิวเยอะมากๆใช่แต่ก็แต่ก็จะมี world tour เนาะ
ใช่
ปีหน้าประเทศอะไรบ้าง
ปีหน้ามีพูดได้ไหมนะคะ
สิง สิงคโปร์พูดได้แล้วแต่ว่าอันอื่นน่าจะยังต้องอุบไว้ก่อน
สิงคโปร์พูดได้ อันอื่นอันอื่น อันอื่นแถบเอเชียค่ะใช่แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีประกาศออกมา
ใช่
อย่างเบกกี้ก็อย่างเบกกี้ก็งานเยอะและแคมป์ตอนนี้ไปไหนแล้วแคมปิ้ง
อ๋อใช่ใช่
แคมปิ้งเหรอตื่นเต้น อีกไม่กี่กี่วันเองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์ใช
อาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์
่ เตรียมตัวค่ะเออก็ไป ซ้อมเต้นเยอะๆเตรียม performance ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอทุกคนมันเป็นแบบครั้งแรกของเบคๆเลยที่ได้จัดอะไรแบบนี้ ตื่นเต้นนะอยากอยากให้ถึงวันนั้นแล้วอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเบคๆเตรียมอะไรบ้างค่ะ
ตอนนี้มีเวลาซ้อมใช่ไหม
มันจะแบบ <laughs> อยู่ใน มันจะ มันจะ
เราบนเครื่องเหรอ
มัน <laughs> ซ้อมบนเค เครื่องแล้ว <laughs> มันจะอยู่บนอ่าเขาเรียกอะไรนะแบบ ในวันหนึ่งอ่ะอาจจะมีแบบ three to four schedule ใช่ไหมคะก็อาจจะแบบซ้อมเต้นถึงดึกหน่อย หรือว่าซ้อมเต้นเช้าหน่อยต้องแบบผลัดกับ schedule ตัวเอง แต่ก็เต็มที่เต็มที่จริงๆค่ะ
เด็กๆมี wish list ปีหน้าไหมเอ่ยอยากได้อะไร แบบมีแบบว่าความแบบปีหน้าอยากได้อะไรกันไหมเอ่ย
ปีหน้าเหรอ หนูหนู
Here.
หนูฝันไปก่อนว่าอยากได้บ้านเหมือนเดิมเพราะว่าปีนี้ก็ฝันแต่ว่าพอฝันมันไม่มันไม่เป็นจริงก็เดี๋ยวเก็บไว้ปีหน้าถ้าปีหน้าหนูไม่ได้หนูก็ฝันเหมือนเดิมปีหน้าก็ฝันเหมือนเดิม <laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้แน่นอน เมื่อกี้แบบ
เพราะว่าปีนี้ปีนี้มีหมาแล้วไงปีหน้าก็มีมีบ้าน
อ่า ใครนะอยากมี
เบคก็เบคอยากเรียนจบ
อ่า
อยากเรียนจบอยากเรียนจบใช่ค่ะเพราะว่าปีสี่แล้วอีกอีกนิดเดียว
เออ
ก็จะได้เรียนจบแล้ว
ปีหน้าฝันเราว่าจะเป็นจริงแล้วเนาะ
yes ต้องต้องทำให้ได้
แล้วอย่างแบบว่าอ่า เพิ่งผ่านวันเกิดแล้วแบบคริสต์มาสปีใหม่อะไรเงี้ยมีแบบว่าขอของขวัญจากคนข้างๆกันบ้างไหมเอ่ย
ไม่ไม่ไม่ขอแต่ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเล่นอันนั้นกัน
Secret เอ่อ Secret Santa ป่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเราจะแลก แลกกิฟต์กันทุกปีเนาะที่แบบเป็น่วันคริสต์มาสใช่
ใช ใช่
ก็คือเป็นแบบว่ามัน
ใช่มันเล่น
ต้องทำเป็นประจำ
มันเล่นจับฉลากอะไรอย่างเงี้ยแต่จับกันสองคน
กลุ่มนี้สองคนเนี้ย
มีทั้งกลุ่มนี้
ก็คือแลกเป็นการแลกของขวัญ
ทั้งกลุ่มนี้แค่สองคน
แลกของขวัญ ไม่ไม่แลกของขวัญแต่ว่าจับฉลากเอา
จับฉลาก
ใช
จับก็คือฟรีได้เบคเบคได้ฟรี
่
ใช่จับฉลาก
โอเคค่ะ
อ่ายินดีด้วยนะลูก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ